จริงๆที่ถูกต้องนะครับก็คือต้องเอานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในสาขาวิชาชีพนั้นๆเนี่ยที่เขาทำแล้วสำเร็จเนี่ยเอาความรู้มาถ่ายทอดผลิตนักเรียนในสาขาวิชาชีพนั้นๆนี่แหละครับคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกแต่โลกแห่งความเป็นจริงน่ะคือคนที่เป็นนักธุรกิจที่ทำโรงงานการเมนต์ประสบความสำเร็จจริงๆเขาไม่มีเวลามานั่งสอนหรอกครับเวลาเขาเป็นเงินเป็นทองส่วนไอ้คนที่สอนเนี่ยหรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนแต่ก็สอนตามหลักสูตรที่กระทรวงเขาวางเอาไว้มันก็เป็นหลักสูตรสมัย สามถึงสี่สิบ ปีก่อน เพราะว่าผมสอนมาสามสิบปีแล้วเนี่ยผมก็ยังสอนหลักสูตรสมัยสามสิบปีก่อนเลยนะฮะทุกวันนี้เพียงแต่ว่าเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาปรับใช้เท่านั้นเอง แล้วก็มาถ่ายทอดให้นักเรียนอีกทีหนึ่งส่วนคนที่เขารู้จริงเนี่ยเขาเขาก็ไม่มามาสอนไอ้คนที่สอนเนี่ยมันก็คือคนที่ไม่เคยทำธุรกิจจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองคิดดูสิครับว่าโลกแห่งความเป็นจริงโรงเรียนที่ผลิตนักเรียนด้านออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าครูผู้สอนก็ไม่เคยทำธุรกิจจริงๆคนที่ทำธุรกิจด้านนี้จริงๆก็ไม่ไม่เสียเวลามาสอนเพราะว่านักธุรกิจพวกนี้เวลาเขาเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนที่จบจากโรงเรียนหรือมหาลัยไม่ว่าเปิดหรือปิดระยะสั้นระยะยาวก็จะได้ความรู้ที่ครูผู้สอนเนี่ยที่ไม่เคยทำธุรกิจจริงๆเนี่ยก็คือสอนตามหลักสูตรที่กระทรวงเขากำหนดเอาไว้เนี่ยหลักสูตรพวกนั้นมันก็เป็นหลักสูตรโบราณเนี่ยสมัยสามสิบปีที่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังสอนกันอยู่ซึ่งโลกทุกวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไวเปลี่ยนวันต่อวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ที่นักเรียนได้รับ กับสิ่งที่เมื่อนักเรียนจบไปเนี่ยไปต้องทำงานเจอของจริงเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับเหมือนอยู่คนละโลกเลยเจ้าของโรงงานเนี่ยต้องเสียเวลามาเริ่มต้นสอนกันใหม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สอนก็ไม่เคยทำธุรกิจส่วนไอ้คนที่ทำธุรกิจมันก็ไม่มาสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สถาบันทุกสถาบันผลิตนักเรียนออกมาเนี่ยมันจึงไม่ตรงตามความต้องการของเอ่อผู้ประกอบการหรือเจ้าของโรงงานที่ต้องการคนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นใช้โปรแกรมสร้างเสื้อผ้านวัตกรรม เอ ไอ เป็นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังขาดแคลนอีกเยอะซึ่งใครสนใจด้านนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ